อยู่อเมริกา
โอ้อยู่อเมริกา
เออแต่เดี๋ยวก็กลับอีก2 เดือนกลับ
เออ มีงานดีเนาะ
ตกงานเมืองไทยเลยต้องบินมานี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงตกงานได้ไงวะ มึงตกงานแค่
เอาดา
ฮะ
ราตกงานกันหมด
เออ เออกูก็ อยู่บ้านเรื่อยๆแหละอยู่ตะแก
จำได้ที่จำได้
เออ
งแกงชาวบ้านเนี่ย
ไปเข้าวงการมวยเลย
เออ ก็เริ่มอ้วนตอนที่เจอกันครั้งสุดท้าย
ไม่เอา วงการมวยไม่ทำเลย
ตอนน้อยเสียก็เริ่มอ้วนแล้ว
เลิกอืมอืมเออนั่นแหละให้น้องมอสสัมภาษณ์หน่อย
อ้วนอ้วน
เออ
มันอยากเห็นมึงอยู่
เออ
เออนั่นน่ะเล่าได้หมดได้เรื่องไปอยู่ญี่ปุ่น ให้ไปเลี้ยงหมาพวกเนี้ยไอ้ญี่ปุ่นมาเตะแม่งเลย
เออสบาย
เออเออโอเคเดี๋ยวกูคุยน้องมอสหน่อยแล้วเดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูไปหา
เออมาหากูเนี่ย
โอเคโอเคเพื่อน
เออ
ให้คุยน้องมอสหน่อย
ฮะ
ประวัติอะก็มีประวัติมี
พี่มาศแกจดไว้หมดแล้วนะพี่มาศตั้งแต่ครั้งแรกครั้งอะไร
เออมาจดแต่พี่ไม่เคยจดไม่เคยจดไม่เคยจำไม่เคยจดเลย
อ่า กี่เที่ยวกี่เที่ยวคือไม่ได้จำเลย
ไม่เคยจำไม่เคยจำ
ต่อยผ่านแล้วก็ผ่านไปเลย
ไปผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านเลยผ่านเลยไม่เคยจำไม่
อ่า
เนาะ
เคยสนใจ
ตอนดังๆลุงได้ค่าตัวเท่าไหร่นะคะ
ค่าตัวก็ 80,000
โอ้
80,000สมัยก่อนก็เยอะอยู่
อืม
เยอะ
ไม่แบ่งใครเลยเด็ก
ก็ แบ่งประมาณ30%
อ่า หัวหน้าสประสาทพรล่ะ
ผู้จัดการ สอสาธรไม่เอา
อ๋อเขาไม่เอาเลย
ยกให้พี่หมด
อืม
สอสาธร เขามีตังค์เขาไม่เอา เขาไม่เอาตังค์ ยกให้พี่ยกให้สมมาตร มาทีหลังสมมาตรถึงได้กับพี่คนละครึ่ง
เอาถามไปหมดถามไป
ลุงมีนักมวยในดวงใจที่ชอบไหมคะ รุ่นนู้น
มวย
รุ่นนักมวยที่พี่ชอบอ่ะพี่ชาติชอบ
ก็มีมาคนเดียวแหละเป็นเพื่อนกันตั้งเด็กก็เล็กมาแล้ว มันอยู่ใกล้กันก็จังหวัดชนกับบ้านผมก็ไล่มาเนี่ยใกล้กันค่ายเขาเนี่ยใกล้กันผมเคยไปซ้อมของพวกมัน
อ๋อเคยไปซ้อมด้วยกัน
สมัยเล็กๆ เคยซ้อมเคยไปซ้อมเคยไอ้กล้องอ่ะไอ้กล้องอ่ะ
อ่า
เคยซ้อมตั้งสมัยพี่ยังมาต่อยมวยมันต่อยกันนะ
อืม
พูดถึงสิงห์โซ่เนี่ยเขาพาพี่ไป
คำเชลโอ้ยปาเมโซ
พูดถึงสิงห์โซ่
อ่า
พูดถึง
พูดถึงไอ้เขาพาพี่ไป ซ้อม สมัยที่บ้านพี่ก็มีผู้สิงห์เป็นนักมวย
อ่า
ในหมู่บ้านนั่นนะมีนักมวยคนเดียว ผู้สิงห์สิงห์โซ่ผู้สิงห์
สิงห์โซ่ก็ค่ายพี่มาศอะเนาะ
ชาติวันชัยอ่ะ
อืม
ชาติวันชัยอ่ะที่ดังมาต่อยที่ใช่ผู้สิงห์ชาติวันชัย
ครับ
ก็เขาซ้อมอยู่ห้วยมาก แล้วก็เอาพี่ไป
อืม
พี่ก็อยู่ในหมู่บ้านก็มีแค่แถวก็พี่นั่นต่อยมวยในหมู่บ้านมีสองคนนั่นแหละเขาก็พาพี่ไปซ้อม
ครับ
ใช้ห้วยมาด มาในกล้อง
อ๋อก็คืออยู่ด้วยกันรู้จักกัน
ก็เลยคุ้นว่าแต่เด็ก ก็รู้จักกัน ตอนไอ้มายังไม่ดังไอ้กล้องเก่งกล้องเก่งเด็กๆกล้องเก่งมาก กล้องเขานี่เก่งมากเก่งเด็กๆนะไอ้มามันเก่งมาตอนโตไอ้กล้องมันเก่งมาตั้งแต่เด็กไอ้กล้องเนี่ยพี่ชายเนี่ย
อืม
ไอ้กล้องมันเก่งมาตั้งแต่30 โล30-40 โลมันเก่งมาตั้งแต่เด็ก ไอ้กล้องอ่ะ ก็ไปดูมันทุกนัดอ่ะมันต่อยเดิมพันแสนสองแสน ต่อยไปที่ไอ้บางละมุงอ่ะ ใครคนจัดล่ะแต่ก่อนเขามีโปรโมเตอร์จัด ไอ้กล้องอ่ะมันขวัญใจเลยแหละตั้งแต่เด็กมันเก่งไรมาเก่งไรมามันเก่งมาตอนโตนี่
อืม
ไอ้มัน มันเก่งมาตอนโตไอ้กล้องมันเก่งมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อตอนที่ซ้อมอยู่ด้วยกันซ้อมนานไหมตอนนั้นที่อยู่ด้วยกันกับพวกพี่มาศพี่ชาติซ้อมเลย
พอไม่นาน พี่ก็เย็นพี่ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เขาพาไปเล่นก็ไปไปกับพี่ดำไปกับผู้สิงห์เทียโซ่ผู้สิงห์ชาวชัยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปเล่นกับเขา ไม่ได้ซ้อมที่กันนานหรอก ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก่อนครูตุ้ยก็ไม่ได้ครูตุ้ยก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นนี่ครูตุ้ยไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่ก่อนไม่มีครูตุ้ยอะไอ้มาดไม่ใช่มวยครูตุ้ยนะ
อ๋อ
ไอ้มาดเนี่ยมันมวยสิงห์เอสโซ่
ครับ ครับ
มวยของพี่ อรุณพี่อรุณ
อืม
มีปั๊มน้ำมัน
ปาเมโซ
ปั๊มน้ำมันยังอยู่ปั๊มน้ำมันเอสโซ่
ตรงนาเกลือ
เออตรงนั้นเกลือเห็นไหมทางลงอ่ะ
อ่าอยู่ขวามือ
เออปั๊มไอ้หมาส้มนั่นน่ะ
อยู่ขวามือนะ
เออ ขาแล้วไปอ่ะ
ครับครับ
เห็นป่ะ แล้วไอ้ ซองอยู่ข้างหลังนู่นเลยหน้าโรงหนังหน้าโรงหนังอ่ะ
เออ ที่ซ่องเยอะ
หน้าโรงหนังไม่ใช่ไว้หน้าโรงหนังหน้าโรงหนังเนี่ยโรงหนังพัทยา
เออ ครับ
เห็นป่ะไอ้หมาซ่อมนั่นแหละหมาไอ้กองซ่อมนั่นตั้งเด็ก ก่อนเคยซ่อมมัน เป็นตลาดเก่าๆ เป็นที่ซ้อมมวยไอ้หมาไอ้กล้อง
เอาแบบนั้น
บ่บ่มีแนวถาม
ไปจอมไตรเพชร
ตายเพชรยินดี
ไปไป
จริงๆต่อยนี่กี่เที่ยวอ่ะ
ต่อยสองเที่ยว
เป็นยังไงบ้างคะลงไฟนั้น
เที่ยวสองนี่เจ็บมากที่สุด ต่อยลาดเนินน่ะ มันแทงไว้มันดักแทงเจ็บหมด
แทงหน้าขา
แทงเข้าไปเพราะเรามวยเข่าไง
อ่า
เดินมาจับมันแทงลาดนนน่ะจับได้ ใจมวยมาเจ็บเจ็บเจ็บใจจอมใจจอมใจเพชรยินดี
ตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ที่ต่อยจอมไตร
ตอนนั้นตก120กว่า 127
อ๋อน้ำหนักพี่ชาติก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ลั่นเป็นวัวเป็นควาย
แต่ตอนมาเป็นแชมป์มันแชมป์147โอ้น้ำหนัก
ตอนนี้ ตอนนี้เลิกแล้ว
อืม แบบ
พอแชมป์นี่เริ่มเลิกแล้ว
อืม
แล้วลุงมีไฟท์ที่ประทับใจไหมคะ
แล้วพวก
ที่แบบชอบที่สุดเลยไฟท์ไหนคะ
ชกกับใคร
ต่อยกับไอ้ ยูซบ
เออยูซุปสอนให้กุล นะมวยดังๆนั่นนะที่แกต่อยมาบางทีแกนึกไม่ออก
ยูซบ ที่ประทับใจสุด
เออ
ครั้งที่ชนะมันนะ
เออ
สองครั้งแรกแพ้มัน
เออ
แพ้ถอนให้คุณก็มีบทบาทใหม่ๆไง
อ่า
เขาสูสีแพ้เขาแพ้เขา
อ่า
ครั้งที่สามเนี่ย แก่มือสามครั้งติดอ่ะต่อยกันอยู่คนเดียวอ่ะไม่ต้องต่อยใครเลยต่อยคนเดียวจนประมาณจนบอกประมาณป๋าต่อยได้เยอะต่อยยูซบเยอะ
อ่า อ่า เออ
โอ้ยต่อยก็แพ้อีกอ่ะแล้วก็พูดนะ แต่ป๋าต้องต่อยชนะได้ป๋าเนี่ยไม่ยอมแพ้คนนะป๋ามาไม่ยอมแพ้ต่อยมันอีก
อ่า อ่า เออ
ต่อยครั้งที่สามเนี่ย สี่ยกอ่ะ คู่ขี้ก็ที่เห็นไม่ไหวชาติสูสีนะสูสีโอ้โหกูแพ้แกดีกว่า เราชนะขาดยังแพ้เนาะครั้งสองชนะขาดแพ้ ครั้งนี้โอ้คู่ขี้ครั้งที่สามเนี่ย แพ้ก็แพ้แล้ววะแพ้ก็แพ้เดินไปต่อยท้องก่อนต่อยท้องหยุดหยุดเตะขาต่อยท้องเตะขาเตะขาเตะใกล้คอหัวทิ้งไว้เนี่ยพี่ชนะลูกนี้เนี่ยต่อยท้อง ไอ้ซบหยุดหยุดต่อยท้องต่อยท้องเตะขาเตะขาหยุดเตะขาคอไอ้ซบหัวทิ้งไว้เนี่ยพี่ชนะครั้งที่สามไอ้ยูโซ่ไอ้นี่คนเนี่ย
อ่า ประทับใจ
ชอบใจสุดเลยต่อยมันที่หายต่อยทุกครั้งมันทุกครั้งแต่ครั้งแรกอะแพ้ยอมรับว่าแพ้จริงๆครั้งสองฟ้ามาหรอกต่อยกันอีกต่อยโอ้โหแก้มือ
เออ อ่า
มึงไม่เหลือกูหรอกโอ้โหไตแม่ง
อ่า
ไอ้เหี้ยตัดสินว่าเราแพ้
อ่า
เราก็เสียใจนั่นนะเสียใจนะ
ครับ
เราแพ้แก้มืออีกประมาณต้องแก้อีกต่อยอีกต่อยอีกต่อยซ้ายกูอีกต่อยอีกต่อยซบอีกต่อยครั้งสามติดน้อยมันต่อยแค่ต่อยมันคนเดียวสามครั้งติดต่อ
ไม่ต้องไปต่อยคนอื่นเลย
ไม่ต้องต่อยคนอื่นแล้วต่อยมันคนเดียวสามครั้งอะ ต่อยครั้งสุดท้ายชนะมัน อินซีน้อยอินซีน้อยต่อยไอ้คน
เออนะไหม
อินซีน้อยอินซีน้อย
จริงๆน้อยไอ้ลิเกพยัคฆ์ลิเก
ไอ้แก
อ่า
พี่ก็ชนะ
เออก็มวยดังๆทั้งนั้นเลยเนี่ยวิชาติต่อยมา
ไอ้เกนี่ต่อยที่จันทร์
อ่า
สูสีตอนนี้คนกำลังซื้อมาใหม่ๆ
เออ
พี่แพ้มาต่อยแก้มืออยู่ระยองเนี่ย
อ่า
ทำเนาไว้บ้านญาติจัด เนี่ยแพ้พี่จับไปตีล่วงไปมันบอกพอแล้วบอกพอไม่ได้แล้วสูสีกู้แพ้มึงอีกเถียงกันนะต่อยกันนะ
เออ
กูสูสีกู้แพ้มึงอีกก็จับไปตี
ไม่ตอนที่ต่อยนั่นนะ
ต่อยแล้ว
คุยกันนะ
มันบอกให้พอแล้วพอแล้วแล้วจับมันล้มไปจับแม่งตี
เออ
บอกให้พอแล้วบอกพอไม่ได้สูสีกู้แพ้มึงอีกตีแม่งจนเกือบน็อกอะ
ตีจนอยู่เลยเออ
ตีเกือบน็อกอะไอ้ตีน้อยอะ
เออ
ไอ้เก๋เงินล้านน่ะไอ้เก๋เงินล้านน่ะ <coughs> ในพี่ชนะมันที่ระยอง
พยัคฆ์ยี่เกพยัคฆ์ยี่เก เออ
สมาวิวันจัด มาแก้มือกัน
แล้วมีอีกว่าสอในกุล
วิชาน้อยกายผ่องผู้เอก
เออเคยต่อยกับพี่ผ่องไหมมวยไทย
เคยต่อย
เอากี่เที่ยว
เที่ยวเดียวต่อยผ่องพี่เดินลงเวที
ต่อยที่ไหนกรุงเทพหรือ
ตอนเทพแล้วต่อยระดับนั้น ต่อยลุมพินีมั้ง
ขาวผ่องสิทธิสุชัยเนี่ยนะ ว่าชนะแต่มวยดังๆชนะบ่นะกับพี่ผ่อง
ไอ้ผ่องไงไอ้ผ่องต่อยพี่พวกคุณไปพี่ลงไปนอน
อ่า
พี่โดนนับ
อ่า
แต่ว่ากรรมการนับเราไวไง
เออนับไว้
แต่สภาพแต่เราถ่ายมาเรานอนหงายท้อง
อ่า
แต่เราอะเรานับไวเราเดินลงไปทีเดินลงไปทีเฉยไอ้ผ่องมันยังโอ้แทงแม่งจนจะไม่เอาเลยไอ้ผ่องเนี่ย
อ๋อ ไม่พอนับเร็วพิชาติเดินลงเหรอหรือไง
เดินลง แล้วว่าทำไมนับผมอ่ะเราก็บอกกรรมการกรรมการก็นับ
พิชาติไม่ยอมรับคำตัดสินเลยนี่
เราไม่ยอมรับแล้วเราก็โป้งไปเหี้ยมึงนับเราถามนับทำไมนับทำไมนับผมไว้นับสองสามไม่สนแล้วเดินลงมาทีเดินตะไกลยังนับแค่เจ็ดเลย
ยังไม่ถึงแปดเลย
ยังไม่ถึงเลย
เออ
เดินฟังเดินลงไปเดินลงไปที่ลานต่อยลุมนี่
อ่า
นับเจ็ดเจ๊ก็เดินลงไปหมดเลยเดินลงไปฟังเลยนับเจ็ด
แล้วทีมงานเราว่าไงที่เดินลงไป
ก็ไม่ว่าไงก็ไม่ใช่ว่า
อ่า ก็คือเขามองเห็นแบบเดียวกับพี่ชาติเลย
เดินลงมาที ไอ้เหี้ยนับไวเราว่านับเราเร็วเกินไป
อ่า เออ
นับไปแต่มันต่อยเราโป้งว่าลุกขึ้นมา
แล้วลงมาเวทีได้คุยกับพี่ผองว่าเอ้ยทำไมยังไงอะไรเงี้ยเหตุการณ์ลักษณะ ได้คุยกันป่ะ
ไอ้พงบอกว่าถ้าเราลุกขึ้นมามันก็ต่อยตาย
เออ
เราบอกว่าเราไม่รู้นะถ้าเราสู้ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่เคยกลัวมวยหมัด
เออ เออ
วิ่งมากูก็แทงมึงอ้วกแตกได้
เออ
ไอ้แพงก็โดนแล้วแทงวิ่งวิ่งแล้ว
เออ
แทงจนเขาว่าต่อเตะแม่งเตะซ้ายแทงซ้าย
เออ
ไอ้พงให้มวยซ้ายอยู่แล้ว
เออ
มันต่อยมันฮุกขวาโป้งลงไปนับพอนับเอ้าเราลุกขึ้นมาเรากรรมการแล้วก็ถามกรรมการท่านนับผมไหม
เออ
นับทำไมกรรมการนับ3 4แล้วนับน้อยนับไวยัง เราก็เถียงกรรมการกรรมการก็นับแล้วก็เดินลงไปทีเดินลงไปทีเดินลงไปทีเฉยเดินลงไปทีเฉย
แล้วช่วงที่เถียงกรรมการพี่ชาติพูดว่าไงกับกรรมการ
คือถามว่านับผมทำไม
เออ
กรรมการไม่สนเขานับอย่างเดียว
เออ
2 3 4 5ก็นับเดินลง
เออ
มาตะไกลนับแค่7
เออ
เดินลงไปเลย
เออ
เดินลงไปทีเฉย ใครว่าพี่ลงให้ผมไง
คนแรกก็บอกที่เหตุการณ์แบบเนี้ย
คนแรกไอ้ผมคนแรกเลย
ฮะ ไม่ที่เดินลงเวทีแล้วนับไม่ถึงแปดอะไรเงี้ยคนแรกว่า
คนแรก
ฮะ
คนแรก
พี่ชาติชอบทำอะไรคนแรกอยู่เรื่อยมีอะไรบ้างเหตุการณ์แบบทำแรกๆเงี้ย
คนแรก เพราะเดินไอ้เหี้ย มันนับกูทำไมวะไอ้เหี้ยแล้วลงเข้าไปแล้วลุกขึ้นมานับ3
มาเด้อ
4 3 4
เออ
มา
ก็อ้าว
ที่
นับผมทำไมก็เดินมาถามกรรมการก่อน
ที่
เออ
นับ
เออ
3 4
มาสัมภาษณ์
เดินลงมาทีเลยมุดเชือกไว้
พา
เดินลงมาตะไกลเลยลงมาทีลงนี่ 5 6 7 7ยังหันมามองกรรมการเลยครับดูเลย
สามารถมาสัมภาษณ์
แล้วเขาจ่ายค่าตัวไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่
แกมก็มา
เออแล้ว
80,000
สามารถ
ฮะ
รายการ
80,000เลย
เป็น เดินลงยกไหนยกสองอ่ะ
ก็มีก็มา
ยก2ยก3เนี่ย
อ๋อ
2ยก3 เนี่ย
สัมภาษณ์ถามข้างมา
นึกว่าโปรโมเตอร์เขาไม่จ่าย แล้วตอนที่ต่อยช่วงนั้นต่อยศึกใครครับ
ใช่
มีเอง
ที่ตอนที่ต่อยดัง
วันนั้นใครจัดอ่ะ
สอง
ๆพวกเฮียเสยพวกอะไรว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ลูมินีเหรอลูมินีเป็นของ
อ๋อแล้วมีนี่
มี จะโผล่บ้างตัว
ใครจัดไม่รู้วันนั้น
ครับ
แต่อยู่ใจของ
เอาจะเบอร์พี่จริงมา
แล้วพิชาติเคยต่อยกับพวกสกัดพวกอะไรไหม
ก็
อ้วนจังหมา
ไม่เคยไม่เคย
น้ำหนักไม่ได้กัน
ไม่เคยไม่เคยต่อย
อะไรอย่างพวกพิชีพพวกอะไรน้ำหนักพวก นี้เคยกันไหมยังไม่ถึงเหรอ
ไม่เคย
สวรรค์สัมภาษณ์
เออ
ไม่เคยต่อย พี่ชีพก็
จะมีก็ไม่เข้าไปถึงหรอว่า
แกเข้าแพ้พอง
แต่น้ำหนักพิชาติ
น่าได้ครับ
หรือตอนนั้นชื่อยังไม่ได้กัน
ชื่อ ข่าวทานเทียนทานกันหมดแหละทานกันแล้วแต่เขาเลิกก่อนเขาเลิกเขาทิ้งเลิกก่อน
อืม
ทิ้งเลิกก่อนที่แพ้พองแล้วก็เลิก
เรียนกันปีจะ เข้าบ้านกันเลย
ที่แพ้พองแล้วแกก็เลิกแกก็
ไม่
ครับ
เลิกเหมือนกัน
ไปไหนก็ไปถึง
แพ้พองที่ระยองแล้วแกก็เลิก
อ๋อ
อ๋อพี่ชีพอะนะ แกแพ้แล้วแกก็เลิกเลย
ไม่จังเลย
แกก็เลิก ต่อยของแพ้ระยองอ่ะแกก็เลิก
ไม่จังเลยหาเลย
ที่ต่อยกับ ไอ
อ้วนอ้วน้อ้วน
ต่อยกับเอกอะไอ้ ต่อยที่คุณนะไอ้ลิเจไงร้านน่ะ
ลิเก ลิเก
แต่พี่ตีแม่งลงไปแล้วก็จับอะไรตีลงแม่งลงมันจับแม่งขึ้นมาตีมาตีไป
ดึงคอขึ้นมาอีกนะ
ไอ้เหี้ย ดึงแม่งขึ้นมาตีอ่ะ
เออ
ไอ้กูสูสีกูแพ้มึงอีกอะเถียงกันมาทีต่อยอะกูสูสีกูแพ้มึงอีกอะจับแม่งขึ้นมาตีอีกอะตีอีก
เออ แล้วตอนนั้นเขาลงไปถึงพื้นยังอ่ะ
ก็กูเข่าลุกไปแล้ว
เออ
จับตีกระตุกล้มไปล้มไปเข่าคุกก็หิวไปขึ้นมาตีอีกว่า
เออ เออ
มึงตี กูสูสีกูแพ้มึงอีกตีแม่งให้ตายฮะให้ตายข้างเลยก็เหมือนนักข่ายกันเลยอะ
เออ
ถ้าสูสีไอ้เฮียต่อยจันอ่ะ
เออ
แพ้พี่ขาดไอ้ทีแล้วก็แพ้พี่ทีใจจันอ่ะแต่จันทีน้อยชนะ
อ่า อ่า
แล้วมาแก้มือระยองอ่ะสำเนาวิมานอยากจัด
ครับ
มาจัดระยองแก้มือ ไอ้ผองต่อยวิชาน้อย วันนั้นพี่ต่อยคุณรอง
รายการเดียวกันเลย
รายการเดียวกัน
รายการใหญ่เลยนะ
รายการใหญ่ ไอ้พองต่อยกับวิชาน้อยกูเอก
อ่า
พี่ต่อยคุณรอง อินทรีน้อยลงไปลุกจับหิ้วแม่ขึ้นมาตีบอกเฮ้ยพอแล้วพอไม่ได้พอสูสีกูแพ้อีก มาติดต่อมาโชว์ตัว มาโชว์ตัวที่วัดบัวชุมอ่ะวัดบัวชุมมีมวย
อ๋อตอนนั้นคือยังต่อยมวยอยู่ใช่ป่ะ
ยังดังอยู่ยังดังอยู่
แล้วที่มาเจอพี่ยิทเนี่ยนะ
จานที่หมู
ตอนนั้นเป็นแฟนกันยังอ่ะ
ยัง
ฮะ
ก็รู้จักกันในงานมาโชว์ตัวมาโชว์ตัว
อ๋อมาโชว์ตัวตอนนั้นเป็นมวยดัง
มาโชว์ตัว ตอนนั้นต่อยค่าตัว
ที่บัวชุมเขาจัดงาน
7-8 หมื่นเขามี พี่ออส ก็ ต่อยมวยประยุทธ์สิทธิเลิศนะ
ครับ
พี่ทวง
ตายตายแล้วมั้ง
เนี่ยแกก็
อืม
รู้จักกับพี่ออสนะเขาเพื่อนกันเขาเพื่อนซีกันเขาเพื่อนกันตัวนี้แล้วว่าจะเอาใครมาต่อยกับเราเนี่ยอาสามารถ
สามารถประสานมิตร
สามิตรเรา
อ่า
ทวงก็ไปติดต่อเรามา
หรือสามารถพยัคฆ์อรุณ
สามารถสามิตรสามารถสามิตร
<laughs>
เอามาเนี่ยเรามาไอ้มาดก็มาไอ้มาดก็มา
มาด
แต่ไม่ต่อยกับเรา
มาดไหนมาด
มาดประสานมิตรเนี่ย
อ่า
มาเนี่ยมาที่วัดวัดชุมเนี่ยเรามาโชว์ตัว
อ่า
เรามาโชว์ตัวเฉย
อืม ถึงมาได้แฟนที่นี่ที่บัวชุมเนี่ยนะ
มาเจออีท
อ๋อแล้ว พอได้แฟนที่บัวชุมแล้วพี่ชาติทำอะไรครับที่บัวชุมเนี่ย
ก็ยังต่อยมวยไปต่อยมวยอยู่
ก็ทำมวยแล้วก็
ต่อย มวย
ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรด้วยหรือ
เลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงวัวมีวัวเลี้ยงก็แต่งงานแล้วก็ภาษาซื้องัวเลี้ยงก็เลี้ยงงัวด้วยต่อยมวยด้วย
เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่
ไก่ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนไก่ไม่เลี้ยง
อะไรที่ตอนที่มาซ้อมอยู่บัวชุมเนี่ยมีนักมวยใครมั่งครับที่ทำแล้วก็มาซ้อม
นี่สิงห์น้อย
แล้วพวกที่มวยมาจากค่ายป๋ามาดได้ยินว่ามาซ้อมที่บัวชุมช่วงนั้น
มันมีไม่กี่คนมีไอ้สิงห์น้อยครับแต่ยังมา
พวก โรเบิร์ตพวกนี้ป่ะ
พวกไอ้โรเบิร์ตพวกไอ้ดุลนั่นน่ะศิลปะไทยน่ะ
ไอ้เบิร์ดมาไม่ได้ดุนศิลปะไทยอ่ะไอ้ดุนนี่ยังไม่เก่งเทพยังไม่มีใครมองมาเลย
อ่า อ่า
ศิลปะไทยอ่ะ พี่ก็เลยมาสอนอยู่เนี่ยต่อยแถวเนี่ยไอ้ดุนอ่ะว่ามันเก่งถึงว่าไอ้ดุน
ครับ
มันต่อย ไอ้ดุนเนี่ยไอ้ศิลปะไทยอ่ะ เอามันมาไม่เป็นมวยเท่าไหร่นะ
อ่า
ต่อยกรุงเทพก็ไม่ได้ต่อยมันอยู่กรุงเทพกับพี่ก็เลยมาเรียวเอามาทำอยู่บ้านเนี่ย
อ่า เอามาทำ ครับ
แล้วเอาไปกรุงเทพถึงมันดัง
อ่า
ถึงมันเก่งไอ้ดุน
ก็พี่ชาติก็ทำมา
ทำมาไอ้ดุนไอ้ศิลปะไทยอ่ะทำมากับมือนั่นแหละ
อ่า แล้ว ตอนที่พี่ชาติทำมวยอยู่กับป๋ามาศอะครับตอนนั้น ทำอยู่ประมาณกี่ปีครับที่อยู่กับป๋ามาศที่ซอยสีน้ำเงินนะครับ
ทำอยู่
อืม
2 ปีมั้งปี2 ปีทำไม่นานทำ2
ฮะ
ปี ที่ทำตั้งแต่ ที่ทำมวยจากดังจากนี่แหละถึงน้อยมันดังแล้ว
นั่งลง
ครับ
นั่งลง
แล้วก็ไปอยู่กับปามาเราให้ยกค่ายไปโยมอยู่กรุงเทพ
นั่งลง
อ่า
ไอ้โรเบิร์ตก็อยู่กรุงเทพ
โอ้ยเปื้อน
อ่า
แล้วก็ไอ้เบิร์ดมันเท่าอยู่นี่ดิมันเท่าอยู่ที่บ้านหมดไอ้ศิลปะไทยเท่า
ครับ ครับ
เนี่ยเปื้อนเนี่ย
อยู่พี่หมด
ครับ
สะสม
พี่ก็เลย ยกจากบ้านเนี่ยไปอยู่กรุงเทพไปอยู่กับปามา
อยู่ทำอะไรอยู่
อ่า
ก็เลยอยู่กับปามา
แล้วช่วงนั้นก็พวกสมรักสมรสอะไรเงี้ย
เออ ไอ้พวกนี้เขาก็
โอ้กูจะไปรู้เลย อยู่ในกล่องนะ
เขาซ้อมร่วมเฉย
พวกโรเบิร์ตพวกอะไร
อยู่ขึ้นมา
ไอ้เบิร์ดนี่ทำจากบ้าน
เอ้ยไอ้พวกไอ้ไก่วันวิเศษอย่างเงี้ย
ไอ้วันวิเศษนี่มันมาทีหลัง
อ๋อพวกนี้มาจากขอนแก่นมาทีหลัง
ใหญ่ๆไว้ไหน
เออไอ้วันวิเศษยังไม่ดัง
ไม่ได้ล้าง
อ่า
วันวิเศษนี่พี่ไปทำกรุงเทพถึงมันดัง
อ่าวันวิเศษแก่นนรสิงห์นะ
เออพี่ไปทำกรุงเทพถึงมันดังถึงมันเก่ง
ครับ แล้วพวกสมรักพวกนั้นก็อยู่ด้วยกัน
ไอ้สมรักนี่มันเก่งแต่เด็กนะไอ้พวกนี้เขาเอา
เก่งมาจากขอนแก่นวะ
เขาเก่งมาจากขอนแก่นเขาซื้อมา
อืม
ให้แหลมเทียนทำแต่ตอนนั้น ตอนพี่อยู่ที่นี่ยังไม่เก่ง
อ๋อเขาใครใครใครเอามาอ่ะพี่ชาติอย่างสมรักอย่างสมรักบัต
พอไปอยู่กรุงเทพ ใคร สมรักนี่เขาก็หัวหน้าเขาไอ้อะไร ชื่ออะไร หัวหน้ามันอะหัวหน้า
สมหวังคำจุ้น
ไม่ใช่สมหวังมวยสมหวังแต่คนนี้เขาเพื่อนกับสมหวัง
สมหวังคำจุ้น อ่า อ่า
เพื่อนกับสมหวังอ่ะชื่ออะไรอ่ะชื่อจำชื่อไม่ได้ไม่ล้านหรอก
อืม
ใครเพื่อนกับสมหวังก็ขอไอ้บาสมาเป็น เขาเป็นเพื่อนกันเพื่อนซีกันแน่ไม่รู้
ครับ อย่างสมรสนี่ก็มาพร้อมกันมั้งเนี่ยอืม
มา คู่ใกล้บ้านมาด้วยกัน
อืม
มาท่องด้วยกันมาอยู่ใกล้บ้านอยู่ที่ค่ายอยู่ค่ายเก่า ค่ายเจ้าขี้ดินอ่ะ
ครับ
เขาก็เอา มาไอ้บ้านก็เก่งเนาะ
อ๋อเก่งมาจากขอนแก่นนะเนาะ
มันเก่งจากภาคอีสานมันเก่งมันเก่งอะไรบ้านอ่ะแต่เข้าไปเอามาเทียมก็ยังไม่เก่งนะไอ้บ้านมาต่อยไม่หลานเดินต่อยพ่อยน้อยแพ้นอกอ่ะ
ครับ ครับ
โดนใครรู้ต่อยใครรู้แพ้นอก นี่เกี่ยวตาเข้าง่ายไม่รู้
อ๋อ
ไอ้บ้านแพ้นอก
ครั้งแรกๆอะนะที่เข้ามากรุงเทพ
ครั้งแรกที่มันต่อยลุมนี้
อืม
แพ้นอกใครไม่รู้
พี่ชาติอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยตอนนี้
61ใช่มั้งเนี่ย
ฮะ
61มั้ง
ได้เงินคนแก่แล้ว
ได้เลยได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
ฮะ
เขาแจกกันดีเขาแจกกันได้แล้ว
แล้วพี่ยิดได้ยังพี่ยิดยังไม่ได้เลย
ยัง
นะ <laughs> พี่ยิดยังสาวอยู่
56เลย
56
เออ ตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ตอนอายุ61เนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่บ้าน
ไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ก็นอนเล่นตื่นก็แค่แถวบ้านเลย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงไก่มีไหม
ไก่ก็ไม่ได้เลี้ยง
ไก่ก็ไม่เอาแล้ว หลานเลี้ยงหลานอย่างเดียว
หลานก็ดูยายดูยายก็ดู
แล้วก็รับ
ก็นี่ก็เดินดูแลแค่นี้
ก็มีเงินเดือนแล้วนี่61เนี่ย
จะไปใกล้ๆดิพี่แทง
มี
ฮะ
ชาติสอประเสริฐพร
วันนี้ วันนี้ใครให้มาเนี่ย
ฮะ
600ก็ให้ตังค์อ่ะแล้วว่าตังค์อะไรก็เอาตังค์ 60 60มึงได้ตังค์แล้ว
คือตัวครั้งแรกชาติไทย แต่เข้ากรุงเทพเขาไม่ได้ใช้
เออ
อีนั่นให้มา
เขาเลยเปลี่ยนเป็นรักชาติ
ให้ตังค์ที่เรากินครึ่งขวดที่กินไก่พ่อยแหวน
โอ้ยังดื่มอยู่
กินเหล้าขาว
เออ
กินเหล้าขาวให้แหวนครึ่งขวด ซื้อเหล้าขวดน้อยเหล้าขาวขวดน้อยกินกันมันก็กลับมาบ้าน
อืม ตอนนี้มีเงินเดือนแล้วเนาะสบายเนาะ61นะ
วิดีโอเตพี่ทิ้ง
นี่ครับวันนี้มา เยี่ยมลูกพี่ครับ แต่ก่อนเคยซ้อมเคยกินเคยนอนอยู่กับนี่ครับพี่ชาติพี่ท้วมเนี่ยครับ รักชาติสอประสาทพรครับ นี่ <laughs> สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ครับนี่ นี่ครับ มาเยี่ยมพี่ชาติ
อืมนี่ กูไม่คิดว่ามึงจะมาเนี่ย
คิดถึงกัน ฮะ
กูไม่คิดว่ามึงจะมา
เออ
ไอ้คิดเลย กูคิดว่า
ผมหาอันนั้นอยู่ หาเบอร์หาอะไรอยู่คิดถึงอยู่
เบอร์ไม่มีแต่นี่เคยใช้เบอร์นะโทรศัพท์นะเลย
อ่า
คิดว่าไอ้น้อยก็ไปแล้ว
นี่มาเยี่ยมครับแต่ก่อนเคยซ้อมอยู่
กูคิดเนี่ยคิดจะไป บ้านอยู่คิดจะขึ้นมนุษย์แต่แวะมาที่บ้านอยู่
อ๋อพ่อกับแม่ตายหมดแล้ว
ตายไปแล้ว
ไปหมดแล้วไปสบายแล้ว
แล้วบ้านยังอยู่
บ้านยังอยู่บ้านไม่ไปไหน
อยู่ที่เดิมลูกสาวน้องสาวอ่ะ
อยู่ได้ <laughs> น้องสาวก็อยู่กรุงเทพครับ
ไปอยู่กรุงเทพกันหมดเลย
อ่า